บรรลุมเนี่ยหนวดแล้วบรรลุมมา
นักมันรู้มันนักไปเที่ยวเรานี่นะ
รถก็บ่มาเนาะ
แหมบอกแต่ค่อยไปรอบอกแต่เช้าเนี่ยมันรู้นะ
เออบอก
ให้เตรียมรับมือน้ำ
เออโหห้าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็บ่รับ
โอ้ย
ภาษาสะพานแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
แต่บอกกูซอยรอบอกกันบ่เด้อว่า
ก็เราบอกแต่เช้านะมันเมียนวัดของขึ้นสูงก็ได้มือเช้าเนี่ย
แต่เอามาแล้วรถเรียบร้อยนะ
โอ้ยโอ้งั้นโบโลนะไฟเด็ด
โอ้หนักสุดยอดเลยนะ
อืม
หนัก
เอามอเตอร์ไซค์ไว้ที่ทำนี้นะครับคนบ่หยุด
ใกล้ไว้ใกล้ไว้ตรงมาตรงมา
คนบ่หยุดเนี่ย
ผม
นายกกำแพงวัดพังหมดแล้วครับ
ผมหาวิดีโอแล้วนะ
กำแพงวัดพังหมดแล้วครับ
อ่า
โอ้ยเทศบาลมาซ่อมเลยเนี่ยเพื่อเอาเงินส่วนตัวซ่อมนะรถไปสี่หันไปนะ
ไทยไทยไทยวิดีโอไว้
ไปแล้วไปแล้ว
ตอนนี้พระพระติดอยู่ศาลากลางน้ำบ่มีเลี้ยเลยครับครับ
โอ้ย สวยไหนเอาน้ำใส่ไม่เต็มมือ โอ้ไง
ครับครับ พอแล้วครับ ใช่สดสดวะ
ครับครับ ขณะนี้ขณะนี้นะครับองค์ วัดอ้อมแก้วบ้านห้วยพอดกำลังจะจะไปเป็นลูก
ไหลมาตามน้ำสองลูก
เป็นลูกที่สองครับ ไปแล้วลูกหนึ่ง สำหรับองค์ใหญ่องค์สองพันลิตรของของวัดนะครับ ประตูโค้งมันอย่างวะนะ
ยานอยู่ มองมา
มันโดนสายไฟแล้วเห่าได้อันตรายนะ
เออ ไอ้เรื่องไหนมาแล้วบางทีไฟน้อยไฟไฟ
โอ้น้ำไหลจากป่าได้เลยเนี่ย
เมืองเหนือเมืองกำแหงนี้ลมเราไฟมันนี้สดเนี่ย เมืองกำแหงเมืองอันนั้นนะประตูโค้งนะ
ติดอยู่ขอกลางเลย
สังเกตเด้อคัน
ไอ้นี่
คันกำแพง
ไม่ลงแล้วเจ้า
กำแพงนั้นลมมันสอดฟ้าลมเลยที่นี่ลมเลยเหรอ
โอ้แตกสองเลยอ่ะ แตกสองไว้แล้ว
ลมไฟลม ไฟลมลมไฟ
อ๋อบาลุมว่ารถขึ้นมาเห็นบ้านถึงนี้แล้วรถนะ รถบาลุมนะ